เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว นี่ ตาหน่อออกมาแล้ว ตาหน่อออกมาแล้ว ลุ้นลุ้นลุ้น เมื่อความแข็งแรงของรากเขาโอเค ตาหน่อเขาก็จะเริ่มมาแบบนี้ รอลุ้นดูว่า จะได้แม่พันธุ์ชั้นดีอีกหรือเปล่า เพิ่งออกสองหน่อ นอกนั้นยังไม่เห็น ยอดแม่พันธุ์ได้แค่สามต้นเอง สามต้นนี้ก็โอเคแล้ว ค่อยๆขยายไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ ใบช้ำอ่ะ เสียดาย นี่ก็ รากเสียละ รอดแล้ว รอนางพุ่ง รอนางพุ่ง สวย สวย นี่ ตัวนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ชั้นดีที่เก็บเหมือนกัน นี่ งามไหม งามไหม มีประมาณหกแม่จ้ะ มีประมาณหกแม่ แล้วก็ยังเหลืออีกสองที่ยังไม่ได้ตัด เพราะว่าเพิ่นออกหลอดใหม่อยู่ แล้วก็ใบเพิ่นยังแบบนี้อยู่ ใบยังไม่แข็ง เลยยังไม่ได้ทำ ตัวนี้รอทำจำนวน ตัวนี้รอทำจำนวนค่ะ แต่ว่าใบเขายัง อันนี้เป็นใบใหม่หลอดใหม่ที่ออกมา ยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ วิธี ประมาณนี้ ขยายต่อไป นี่มีอยู่สองนาง เลมอน ก็ประมาณนี้ ใบใหญ่แล้ว โตเร็วด้วย แต่ว่าใบสวยๆที่เราเอฟมาตอนแรกที่มาจากน้องนะ <coughs> ใบงามๆไหมคะ ตอนนี้เหลืออยู่สองใบมั้ง ที่เหลือก็คือมาขึ้นที่เรา ไม่ใช่มาขึ้นที่เราหรอก ขึ้นที่น้องนั่นแหละ ใบนี้ แล้วก็ใบนี้ก็ขึ้นที่น้อง แต่ว่าสียังไม่ชัด แต่ใบนี้ขึ้นที่หนูนา ใบนี้ด่างนะจ๊ะ ด่างนะจ๊ะ <laughs> บ่หลุดค่ะ ต้นนี้บ่หลุด แล้วก็สองใบที่มาจากน้องก็คือโรยไป หนูนาก็เลยแคะออกแกะออกนะคะ ตอนนี้กำลังงาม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 เลยจ้ะ ส่วนต้นนี้เป็นของเราเองที่สวน อันนี้จะเป็นลูกจากการผ่าตาของแม่เลมอนพีชของหนูนานะคะ เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ ที่รับเลมอนพีชเข้ามา แล้วก็ใบเพิ่นรู้สึกว่าจะเป็น ออกจะไปทางสามสีนะ เนี่ย มันจะออกไปทางสามสีค่ะ เดี๋ยวเอาให้ดู เดี๋ยวกลับกล้องให้ นี่ มันจะออกไปทางสามสีไหมคะ สีในโทรศัพท์จะไม่สวยนะ จะมีใบสามสี จะมีใบนี้แล้วก็ใบนี้ ใบนี้นอกนั้นก็ยังสียังไม่ชัดเนี่ย สวยอ่ะ ถ้าเป็นแบบนี้กับแบบเนี้ย ถ้าเป็นแบบนี้กับแบบเนี้ย สวย แต่ว่าใบนี้ออกมา ใบออกมา เสียทุกใบเลยนี่จ้า เดี๋ยวพอได้สักประมาณหกใบแล้วก็ค่อย <coughs> ไล่ทิ้ง แกะแงะทิ้งพวกนี้ อันนี้เป็นใบเลี้ยงก่อน เพราะว่าใบเลี้ยงเขามีน้อยเนาะ ใบเลี้ยงมีหน่อย ก็เลยขอเก็บนิดนึง นางยังไม่โตนะคะ นางยังไม่โต